สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆง่ายๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกบัวทิพย์สิรินนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรนะ พับเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะ ขึ้นด้านบนนะคะ นี่นะเอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับมาแบบนี้ เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ นะคะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะคะ แบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่ 3 พับเฉียงมา เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นแล้วล็อกเข้าไป นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นนะคะ นะ 8 เส้นแบบนี้นะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเหลือได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนนี้ไว้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงนะคะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายอยู่ด้านแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดค่ะ เส้นนี้นะคะ ทิ้งลง นะ เส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาสอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ค่ะ ทะลุรูที่ 3 นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่นะคะ รวบเข้ามาแบบนี้นะ แต่แบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4 นะ พาดข้าม4เส้นนะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือพาดข้าม4เส้นนี้มาแบบนี้ค่ะ จับพาดข้าม4เส้นมา พาดข้าม4เส้นค่ะ พาดข้าม4เส้นมาค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้นะ จับเส้นนี้นะคะ พาดมา สอดเข้ารูที่1นี่ค่ะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะจับพาดมาค่ะสอดรูที่1ทะลุรูที่4นี่นะคะ ได้แบบนี้ ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงไล่มานะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะในขั้นตอนนี้ใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปนี่ค่ะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นนะคะแบบนี้ นี่ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรค่ะจำนวน8เส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็จะเอามาสอดนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยนี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะคะ นะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะ พอได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะนี่นะ พับมาด้านหลังนะคะ1ครั้ง แล้วเราก็จะพับไปด้านนี้ค่ะ นับ1นับ2นะคะสอดในรูที่2นี่นะ นะคะ นับ1นับ2สอดรูที่2ค่ะแล้วก็ลอด4เส้นไป ลอดไปตามแนวริบบิ้นนี้ค่ะนี่นะคะ นะ นะคะพับมาด้านหลังนะ ตัดมุมมาด้านหลังนะคะ1ครั้ง แล้วก็พับไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ สอดรูถัดมานี่ค่ะลอด4เส้นนะคะนี่นะ ลอด4เส้นนะ1 2 3 4นะคะ4กับเส้นที่สอดนะคะนี่นะ แบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะนะคะพอเราได้แบบนี้นะสอดเสร็จนะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดลอดกลับไปนะนะคะสอดลอดบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี้ค่ะลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นี่นะ สอดไปแบบนี้ นะคะ ใช้นิ้วโป้งนะนิ้วชี้นะคะกดกลีบฝั่งนี้ไว้ด้วยนะคะ เวลาเราดึงริบบิ้นไปนะคะจะได้ไม่หลุดนะ ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ เปิดออกมานะคะจับริบบิ้นนะบิดลงมาแบบนี้นะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดรูนี้นะคะ นี่นะ จับเส้นนี้นะคะบิดลงมาแบบนี้ข้ามมาหนึ่งเส้นค่ะ สอดในรูถัดมานี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ ดึงมาแบบนี้ บิดมานี่ค่ะสอดรูนี้ นะคะดึงแบบนี้นะ นี่ค่ะ จับบิดมาแล้วก็ดึงสอดลงไปนะคะ นะแบบนี้ นี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆดึงมาแบบนี้ นะคะ พอได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จับตะแคงด้านนี้ นี่ค่ะจับริบบิ้นขึ้นไปนะคะวนลงมาแบบนี้นะ สอดล็อกลงมาแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ จับขึ้นด้านบนม้วนลงมาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบน พับสอดกลับขึ้นไปค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ นะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นนะคะความยาว 45 เซนติเมตรนะคะ จำนวน2เส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ เราก็สอดเข้ามาแบบนี้ ค่ะ นะคะ เดี๋ยวปลายริบบิ้นไว้ด้วยนะ ติดเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็สอดลงไป นี่ค่ะดึงออกมาแบบนี้ พับสอดขึ้นไป ค่ะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็สอดกลับขึ้นด้านบนนะคะนะ นี่ค่ะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะอีกเส้นหนึ่งก็สอดเหมือนกันเลย ค่ะทำมาแบบนี้นะ แล้วก็สอดกลับขึ้นไปด้านบน นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะดอกบัวทิพย์สิรินนะคะสวยๆง่ายๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ